คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ เช้านี้ใครที่อยากทักเข้ามาถามคุณว่า เป็นไงบ้างสบายดีไหมมาดูเป็นใครยังไง มาดูกันค่ะเนาะตึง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  ก็ topic ขึ้นว่าเช้านี้แต่ว่าถ้าบังเอิญ feed เนี่ย นะคะไปขึ้นกลางคืนก็ให้เปลี่ยนจากคำว่าเช้านี้เป็นตอนนี้เวลานี้ยามนี้อะไรต่างๆนี้ ไปละกันเนาะ เป็นคนที่อาจจะทำงานในด้าน สาย การแพทย์การพยาบาลแบบ การดูแลผู้คนหรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานในเรื่องของการดูแลผู้คนไม่ว่าร่างกายหรือจิตใจอีกในหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อยากมาดีกับคุณค่ะเป็นคนที่เขาอยากจะมาฮีลความสัมพันธ์กับคุณหรือการที่ได้มีคุณมันเป็นอะไรที่ดีต่อใจคุณไปฮีลใจเขาหรือเขามาฮีลใจคุณได้เช่นกันบางคนเหมือนกับความสัมพันธ์ต้องได้รับการเยียวยาด้วยนะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นที่ นับหน้าถือตาในวงสังคมของตัวเองค่ะนะคะ แล้วก็ชอบเหมือนกันนะในการที่ฉันเนี่ยเขาอะค่ะได้รับการยอมรับแต่อะไรรู้ไหมคะมันมีเคสนี้เหมือนกันค่ะที่ อาจจะชอบเป็นที่ยอมรับได้รับการเคารพนับถือแต่มีบางครั้งที่ไม่เคารพคนอื่นหรือไม่เคารพและให้เกียรติความรู้สึกคนอื่นบางคนนะ บางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะคือให้ชนะแต่ฉันจะให้หรือไม่ อีกเรื่องหนึ่งหรืออาจจะให้ไม่เท่าด้วยนะคะถ้าเขาเป็นคนที่เคยหรอกไม่ให้เกียรติไม่ได้เคารพในความรู้สึกคุณนะตอนนี้เขาอาจจะรู้ตัวแล้วด้วยนะคะว่าเขาควรจะที่จะแบบว่า เคารพหรือให้เกียรติในความรู้สึกคุณมากกว่านี้เนาะ แล้วยังไง เป็นคนที่ชอบสีเขียวชอบต้นไม้ <laughs> ชอบธรรมชาติ คืออาจจะเป็นคนที่เคยขี้เกียจ take action ในความสัมพันธ์ ชัดเอียงหนัก <laughs> ได้รับอย่างเดียวแต่ไม่ให้ไม่ take ไม่ทำอะไรสักอย่างนะคะแต่ตอนนี้รู้แล้วว่า เฮ้ยหรือฉันควรจะต้อง take action แล้วไหมอะในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะไม่ใช่ฉันจะมานั่งรับอย่างเดียวรับอย่างเดียวอะไรเงี้ยเนาะ แล้วยังไง เป็นคนอยู่ติดบ้านค่ะไม่ชอบออกนอกบ้าน <laughs> หรือไม่งั้นอีกอย่างหนึ่งคืออยู่ติดที่ติดทางนะคะแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างปิดกั้นตัวเองไม่ค่อยเปิดให้ใครง่ายๆหรือไม่ค่อย เขาเรียกอะไรไม่ค่อยกล้าก้าวออกจากจุดเดิมอ่ะเพราะรู้สึกว่าจุดที่อยู่อ่ะมันปลอดภัยรู้สึก secure ถ้าเริ่มไปทำอะไรที่แบบว่าผิดแผกแตกต่างจากที่เคยทำมาจะรู้สึกไม่ secure บางคนค่อนข้างปิดกั้นตัวเองเหมือนกันนะคะบางคนคุณอาจจะพยายามเข้าไปถึงใจเขายังเข้าไม่ถึงเลยบางเคสอ่ะ แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าอยู่หงอยๆเงี้ยบางทีอาจจะต้องมันก็คงไม่ได้แล้วแบบใครมันจะเข้าหาได้ตลอดอย่างเงี้ยคงต้องอยากที่จะ กล้าก้าวออกไปนะคะบ้างหรือเป็นฝ่ายที่ต้องทำบ้างแล้วแหละ อ่ะยังไงต่อ ใคร ที่อยากทักเข้ามาถามคุณว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหม กำลังอยู่ท่ามกลางการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำดีไม่ทำดีหรืออาจจะมี option เข้ามาในเรื่องของการที่เขาต้องตัดสินใจอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ค่ะเรื่องการใช้ชีวิตก็ได้ค่ะ นะคะแล้วไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจใดๆก็แล้วแต่มันไม่ง่ายสำหรับเขามันต้องใช้ความแบบ เขาเรียกอะไรต้องมั่นใจจริงๆอะนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทางไหนมันก็มีผลกับชีวิตเหมือนกันนะคะ อยู่บนเส้นทางที่ต้องเลือก อะไรไม่รู้ เลือกจะเข้ามาให้คุณด่าหรือเลือกอยู่เฉยๆคุณไม่ด่าเขาป่ะ อย่างนี้ได้เหรอ จริงเมื่อกี้บอกต้องอาศัยความเชื่อมั่นและความกล้าแต่ว่าเหมือนกำลังดึงพลังงานของตัวเองขึ้นมานะ ที่อยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างจะสู้จะกล้าที่จะสู้อีกครั้งนะคะมันมีคำว่าบิน จะบินไปไหนโบยบินเป็นอิสระอาจจะอยากออกจากจุดเดิมและกล้าที่จะไปขับเคลื่อนชีวิตอย่างเป็นอิสระแล้วแหละหรือบางคนอาจจะอยากจะ booking flight เปล่าอะไรเงี้ยชวนคนเที่ยวหรือเดินทางเข้ามาหาคุณหรือเปล่านะคะ ก่อนหน้านี้กลัวแต่เขารู้สึกว่าไม่ไม่ไม่ฉันจะไม่กลัวอีกต่อไปแล้วฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ คุณกับเขาอ่ะ อาจจะมีเรื่องกันมาแบบบางเคสนะคะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายรอบแล้วแหละแต่ว่าในที่สุดคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ทนแล้วไหมคะ คุณอาจจะโบยบินไปจากเขาเนี่ยแล้วก็ปล่อยให้เขาอาจจะต้องแบบคิดอยู่ว่าเขาควรจะทำยังไงเนาะนะคะ หรืออีกในหนึ่งก็คือ เขารู้สึกว่าหลายเคสของเราเนี่ย บางทีมันควรจะจบได้แล้วค่ะ ที่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจบในที่นี้ไม่ใช่อาจจะไม่ได้จบความสัมพันธ์ค่ะ แต่แบบไม่อยากจะวนลูปเดิมอะค่ะ เรื่องที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆอะแบบอาจจะต้องแบบดำเนินหนทางใหม่ในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ เพื่อที่จะแบบว่ามันจะไปกันต่อได้โดยที่แบบว่าไม่ต้องมีเรื่องราวเดิมๆมาวนลูปอีก อ่ะแล้วยังไงต่อ ใครที่อยาก ถ้าเข้ามาถามคุณว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหม เป็นคนที่คุณอาจจะเคยโฟกัสที่เขาค่ะ ในหัวมีแต่เรื่องเขา แต่ตอนนี้คุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องอื่น หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ แต่ก่อนเขาอาจจะโฟกัสแต่เรื่องของตัวเอง ไม่ค่อยโฟกัสเรื่องของคนอื่นหรือไม่ค่อยสนใจเรื่องของคนอื่นเท่าไหร่หรือเปล่า แต่ตอนนี้พอคุณไม่ได้โฟกัสที่เขาอะเหมือนเขาเอาคุณออกจากหัวค่ะ ไม่ได้นะ แต่ก่อนเหมือนบัวใต้น้ำ ตอนนี้บัวพ้นมานิดนึง พ้นมาแล้วนิดนึงหรือเปล่า เนี่ยเคยเป็นคนที่อยู่ในชีวิตคุณแล้วแหละ หรือตอนนี้ก็อยู่ค่ะ นะคะ แล้ว หลายเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องราวซ้ำๆเดิมๆที่อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ราบรื่นเนาะ ถ้าเกิดว่าห่างกันไปเขาอยากจะวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งค่ะนะคะ ตอนนี้ที่คุณอาจจะใช้ชีวิตของคุณไปเขาอยากรู้ว่าในแต่ละวันของคุณเนี่ย วงจรชีวิตของคุณเนี่ยในแต่ละวันคุณทำอะไรบ้าง คุณนึกถึงเขาไหม คุณคิดถึงเขาบ้างหรือเปล่า มีเขาอยู่ในหัวคุณบ้างปะ เนี่ย ก็ถามดิ จะได้รู้ ก็ถามมา เริ่มบทสนทนาง่ายๆก่อนก็ได้ เป็นไงบ้างสบายดีไหมเดี๋ยวก็คุยกันต่ออีกแหละ เป็นคนที่อาจจะติดต่อกันผ่านแอปสีเขียวนะคะ ไม่เขียวก็ได้ค่ะ สีอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็นี่ไง คุณนะคะจะเคยบอกกันแล้วนะว่า I love you I love you too ป่ะ อยากจะคุยหวานๆ พูดเพราะๆหวานๆกับคุณป่ะคะ บางคนอาจจะเคยอยากจะวนเวียนกลับมาหาคุณค่ะ บางคนอาจจะมีสถานที่ที่เกี่ยวข้องแบบที่มีชิงช้าสวรรค์เนาะ เกิดขึ้นก็ได้เอเชียทีหรอ หรือในที่ที่อยากเป็นอาจจะเป็นสวนสนุกก็ได้ค่ะ งานวัดก็ได้ มีชิงช้าสวรรค์ หรือการที่มาเจอกันของคุณนะคะ มันเป็นแบบเป็นโชคชะตาเป็นวงจรเป็น destiny เจอกันโดยบังเอิญนะ ไม่รู้ช่องทางไหน โดยตั้งใจไม่ได้ตั้งใจก็ตามแต่ความรู้สึกที่มีให้กันมันก็มีความจริงใจในนี้ค่ะ แล้วก็มีป่าไผ่เข้ามาข้องเกี่ยวนะคะ ชอบหน่อไม้แน่เลยอ่ะ <laughs> ใช่ ชอบธรรมชาติอยากเดินเล่นในท่ามกลางธรรมชาติของคุณบางคนอาจจะ เจอกันในประเทศแถบเอเชียจีนญี่ปุ่นเกาหลีอะ เกียวโตก็มานะคะลัคนาราศีคุณกับเขาเนาะ นะคะอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะ บอกไว้ก่อนนะคะ มี Leo สิงห์ธาตุไฟ Virgo กันย์ธาตุดิน Sagittarius นะคะธนูธาตุไฟ Aquarius กุมภ์นะคะธาตุลมมีวันที่เกิดวันจันทร์ วันอังคาร วันอาทิตย์อะมีข้อความอะไรอยากจะบอกสักหน่อย You are mine เธอเป็นของฉัน งั้นหรือ ฉันไม่รู้เลยนะเนี่ย You light up my life เธอเป็นกำลังใจให้กับฉันเป็นแสงสว่างด้วยแหละ